โอ้โห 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 นี่ไง โดนไหมนะโดนโดนโดน โดน ตายอยู่โอ๊ย นี่ไงไม้เดียวเลย นี่ไง หลุดไหม ก็สวัสดีนะทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ออกมาซ้ำ หมายนานี้นะวันนั้นที่ผมเข้ามากับน้าต้อมนะครับผมแล้วก็ กัดดี เดี๋ยววันนี้มาซ้ำกันนะผมตอนนี้ก็8 โมงนะครับผม เดี๋ยวไปลองดูกันครับ ไม่รู้ว่ามีคนกวนไปยังนะ อาจจะมีนาเขามาปักเบ็ดช่วงกลางคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ไปจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันครับผมมาลองซ้ำกันดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะวันนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ คันก็เป็น Electa Amari นะครับผมเวท10 20นะครับแล้วก็สาย PE 3สาย PE เนี่ยช่วงหลังๆนี้ขาด 2-3 รอบ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมสงสัยแบบว่ามันสีกับต้นข้าวไปสีกับต้นข้าวมาแล้วมันเปื่อยนะครับผมน่าจะประมาณนั้นแหละ สายจะลั่นบ่อยช่วงนี้ แล้วก็เป็นรอกไดว่าอันฟ้าครับผม ก็สายหน้าสาย50 ปอนด์นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุยกัน ส่วนเหยื่อก็เป็นของน้าบอลนะครับทั้งหมดเลยค่ายบอลลัว โอเคเดี๋ยวลอง น่าจะเป็นเม่นแหละหลักๆผมว่านะเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่ครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันช่อนนาจะพาเราเพลินหรือเปล่า ไปเดี๋ยวลองดูนะครับ ใช้เป็นเม่นก่อน ส่วนมากหลักๆก็ เม่นกับหนูนะครับน้ำตื้นๆเหมาะสุดแล้ว เหยื่อปลาช่อนเลยนะครับเนี่ยเม่นยางแคะเนี่ย สุดยอดอะบอกเลย ใครใช้ได้จะติดใจนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวลองดูครับ เอาเบรกอ่อนๆพอนะ อ่อนหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะแข็งอยู่ <laughs> เดี๋ยวขาดอีก อ่อนจัดก็วัดปลาไม่ติดนะครับเพราะว่าปลามัน ดันลงตอซังนะมันกัดแล้วมันก็มุดตอซัง รอกก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ ช่วงนี้ใช้อย่างเดียวเลยไม่ได้ล้างรอกเลย เช้านี้มันหน้านะ หน้าตับมาก อย่าบอกนะวันนี้ไม่มีเลยอะ เป็นไปไม่ได้นะอย่างนี้ ตัวนี้มันกัดกระชากนะครับกัดแรงด้วยนะน่าจะไซส์ดีอยู่ ต้องให้งัดโคมคามสักตัวก่อนครับ มันถึงจะปลุกตัวอื่นขึ้นมา ตอนนี้ยังนะครับ ยังไม่โคมคาม น้ำลงเนี่ยลงเยอะเลยดูแล้ว เฮ้ย โดนไหมนะโดนโดนโดน โดน โอ้โหผอมปะวะ ดูไม่ผอมไม่ผอม <laughs> นึกว่าปลาผอม ตัวแรกมาแล้วนะครับผม มาแล้วครับผมปลาช่อนตัวแรก โอ้โหนี่ครับผมส่งไปนะ เต็มคอเลย กัดเป็นเม่นยางแคะนะครับผม กี้มีคราบน้ำติดกล้องหน่อยนึงครับผมเพิ่งจะเห็น ตัวแรกครับผมเมื่อกี้ตัวนี้ยังกัดกระชากไปทีนึงครับผม ก็มันส่งไม่ทันนะมันสะดุดนะครับผม นี่ครับ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับผม ช่อนนาไซส์โอเคเลยครับผมกัดเข้าไปเต็มเลยเม่นยางแคระ เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม ฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผม เหยื่อมันดีเหยื่อมันเด็ดครับผมเม่นยางแคระสุดยอด ย้ายออกมาข้างนอกนะครับโหข้างใน จะคืนอยู่อีก ไม่ได้ปลาเนี่ยครับแต่ถ้าไม่มีเลยต้องย้ายใหม่นะครับผม ปลามันมีนะครับแต่ว่า มันอยู่ที่รกหมดเลยตรงที่ผมยืนนะน้อยตัวมากเลยนะครับ คือผิดกับวันนั้นมากเลยอะ ก่อนออกมาก็วัดสรุปตัวอีก หลุดไปสักหนึ่ง กัดขาอีกสองสามตัว กัดส่งไม่ทันด้วย ดูแล้วต้องไปหานาใหม่ที่มัน เด็ด น้ำมันลงเยอะเลยมั้งตื้นเลยนะ เฮ้ย โอ้โห ขยับอะ เผื่อมันไม่ลงน้ำเลยเมื่อกี้นะ โอ้โหไม่โดน กัดอยู่ตรงนู้นนะคนละตัวที่ขยับด้วย กัดแรงด้วยนะ ตัวขยับไม่กัดเลยนะ โอ้โห ตีไปคนละทางอีกครับ ไอตัวขยับไม่กัดครับนี่ ขยับอยู่เนี่ย ไอตัวนู้นนะกัดก่อนกัด ไกลๆดันกัด เอาตัวใกล้เดี๋ยวกันแล้วกัน เอ้า นี่ไง เอ้า นี่ไง เอาตัวใกล้ก่อนนะครับ ตัวไกลแค่เอา หาแล้วตัวที่สอง โอ้ยบ่นไปบ่นมา ปลาหายหมดเลย นี่ครับมันต้องอย่างนี้สิ เต็มปากเลยครับผม ขยับอยู่นะแล้วก็มีตัวนู้นอะอยู่ไกลๆอากาศอีกเดี๋ยวตีตัวไกลด้วยครับผม แต้มที่สองนะครับผมออกมาจากข้างในนะข้างในนั้น วัดหลุดไปตัวแล้วก็กัดอยู่2-3 ตัวนะครับผม แล้วก็ตีอยู่พักใหญ่ก็ไม่มีตัวที่จะแบบที่จะกัดจริงจังอย่างนี้เลยอะ มันหายไป เยอะมากครับเป็นเพราะน้ำมันลงเยอะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม ก็เลยมาตีตรงมุมนี้ตรงมุมนี้น่าจะมีหลายตัวอยู่นะเดี๋ยวลองไล่ดูใหม่ครับ กัดเป็นนี่ครับผม เม่นยางแคะ ดูเต็มๆเลยเหยื่อน้ำบอลนะครับไฟสวยด้วย เดี๋ยวลุยกันต่อ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ปลาแล้วนะครับนานี้ ไปเดี๋ยวลุยต่อครับผมสุดยอด มาเดี๋ยวตีตัวไกลนะครับไม่รู้มันไปหรือยังนะครับผม มันกัดแรงอยู่นะ กัดแรงเลยล่ะป๊อปเลยอะ ตรงนี้เหมือนจะสีน้ำดีหน่อยนะเนี่ยตรงนี้มันขุ่นหมดเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ปกติมันไม่ขุ่นนะวันนั้นที่เข้ามา อุ้ยไม่โดนอีก อะไรวะ มันยังกัดไม่โดนอีกนะ เขย่าช้าแท้ๆอะไรแล้วไม่ซ้ำเลยนะครับ เรียบร้อยเลย เบี้ยว ตอนแรกมันกัดแรงเลยนะตอนแรกปุ๊บ กระเด็นเลย เฮ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห ครับผม หลุดสองตัวเลยกระเด็นด้วยแล้วดูเบ็ดเปิดด้วยนะครับแต่ กัดแล้วมันก็พาวิ่งเข้าฟางนะพาเนี่ย โหวันนี้ตั้งแต่จะดวงไม่เข้าข้าง <laughs> โอ้โหหลุดอีกแล้วนะครับผมเมื่อกี้ข้างในก็หลุดไปตัวนะมาหลุดตรงนอกอีกแล้ว กัดเต็มเต็มเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ส่งให้หน่อยนึงนะแล้วผมก็สวนเลยครับ กระเด็นนะปลานะ เจอกัดตรงนี้แล้วครับที่กัดจริงจังนะครับผม ไปเดี๋ยวลุยต่อยังมีเวลาเยอะ มีปลาหรือเปล่า น้ำเหลือน้อยแล้วครับ เช็คดูก่อน ไอ้นี่ตัวเบลอเลยเนี่ยตัวอะไรปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยวิ่งต่อสั่งสนั่นเลย วิ่งไปทางนู้นอ่ะ ช่อนหรือปลาอะไรไม่รู้ครับ ไม่ใช่เล็กนะเนี่ย วิ่ง ต่อสั่งสะเทือนเลย มันเหมือน ไปทางไหนไม่รู้ครับ แต่จะกัดเหยื่อมันก็วิ่งหนีเหยื่อมาวะ ไปทางไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้โห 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 มีตัวนี่หว่า โหกัดอย่างแรงนะตัวแค่นี้เองเหรอ หลุดไปแล้ว โอ้โห กัดโคตรแรงเลย ตัวแค่นี้ปลา เดี๋ยวเข้าลมก่อนครับ มันมีปลาอะไรไม่รู้วิ่งไปตัวหนึ่งครับผมตรงเนี้ย ผมก็เลย เดินมาตีดูครับไม่กัดแล้วที่แรกอ่ะใช้เป็นแรปเตอร์นะครับ ก็น้ำมันตื้นนิดเดียวผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเม่นนะตีไปทางหัวมุมนู้นนะ กัดตูมเลยนี่ครับดูไซส์ดิ กัดอย่างกับไซส์โลเลย <laughs> ใช้เป็นเม่นนะครับน้ำมันตื้นเหลือน้อยนะครับผม วันนี้วัดปลาหลุดไป3ตัวนะครับ ก็มีกัดอีก 6-7 ทีกัดแล้วก็คาย กัดแล้วแบบไม่ตั้งใจกัดอะไรเงี้ยครับผม มันเหมือนจังหวะมันไม่ได้หรือยังไงไม่รู้ ชักเริ่มไม่มั่นใจแล้ว <laughs> การวัดปลาอะไรเงี้ยครับผม ที่ส่งไปปุ๊บ วิ่งออกเลยวิ่งแบบสวนๆคามืองั้นนะ ก็เลยแบบว่ากลายเป็นไม่ได้ปลาเลยครับผม นะโอเคครับผมหนูไอ้เม่นยางแคะสี น้ำตาลนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อน้ำมันตื้นแล้วไปเดี๋ยวหาต่อครับผมฝากเดี๋ยวนะบอลนะครับสุดยอด ตีตรงนี้หน่อยครับ เคยได้ตัวอยู่นะน้ำลงบาเลยนะเนี่ย ดูยังเหลือปลาอยู่โอ๊ย ไงไม้เดียวเลย เหลือปลาอยู่โอ๊ย ไงไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยไม้เดียวเลย ก็กัดเร็วเกินนะ กัดยัง พูดไม่ทันขาดคำเลย วัดเหมือนไม่อยู่ไงไม่รู้ แต้มที่4ครับผม มาแล้ว เจอกัดหลายตัวครับเนี่ยนานี้ยังเยอะอยู่นะแต่ว่าตัวน้อยๆเต็มเลย น้อยกว่านี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เก็บไปครับ เก็บหมดนะ <laughs> กัดแรปเตอร์นะครับผม พูดปุ๊บกัดปั๊บเลย เดี๋ยวตีต่อนะครับผมพอดี ผมไปตีที่อื่นมาแล้วก็ ตั้งใจว่าจะย้อนไปนาวัดตอนเช้านะแต่ไม่รู้จะทันเวลาหรือเปล่าครับ ไปเดี๋ยวรีบเก็บปลาแล้วก็เดี๋ยวรีบตีแล้วครับ ขยับเขยื้อนครับผม กบยางแรปเตอร์เหยื่อน้ำบอลครับอีกหนึ่งแต้มฝากด้วยครับผมเหยื่อน้ำบอลสุดยอด สรุปผมเข้ามาซ้ำ นาเนี่ยครับที่มีสารเนี่ย ก็ไม่กัดเลยนะครับผม เพราะว่าไม่กัดก็มีกัดไปตัวแต่ตัวเล็กและคายด้วย เดินกลับดีกว่าครับ น่าจะพอ ปลามันเริ่มบางแล้ว แต่มันก็มีเสียงกัดลูกปลาให้ได้ยินอยู่นะ อุ้ย โอ้โห ชัดเลย ตรงหน้าเลย เอาเบี้ยวด้วย ยังดังอ่ะ มันไม่กัดเหยื่อวะ เฮ้ยขยับขยับ ขยับเม็ดเฟิร์มนะครับ ฟองอากาศขึ้นเลย หลุดไหม โอ้โห โอ้โห มาเต็มเต็ม มาหลุดเต็มเต็มเลย โอ้ผมว่าแล้วนะวันนี้คงไม่ใช่วันของเรานะ <laughs> วันนี้ผมวัดปลาหลุดไป 3-4 ตัวนะครับผม โอ้โหไอตัวเมื่อกี้กัดเต็มเต็มเลย วัดเต็มเต็มเลยหลุดเฉยเลยครับผม มันกระเด็นด้วยนะกระเด็นแล้วหลุดนะครับ โอ้โหหัวร้อนเลยเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเลยนะวันนี้คลิปนี้นะครับผมคลิปปลาหลุดอย่างเดียวเลย โอเคเดี๋ยวถ้ามันไม่มีก็น่าจะพอครับเดี๋ยวลองไล่ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนครับผมให้ถึงรถก่อน ถ้าได้ตัวก็เดี๋ยวเอามาลงให้ดูครับผม ไปเดี๋ยวลุยต่อ ครับผม <laughs> สรุปนะครับผมก็ไล่ตีมาจนสุดทางแล้วเดินเข้าไปข้างในนะครับนู่นเข้าไปจนนู่นเลยนะ ก็ไม่โดนอะไรเลยครับผมหมดเวลาแล้วด้วยครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ปลาหลุด ค่อนข้างหลายตัวเลยนะ4 ตัวมั้ง 4-5 ตัวต้องมีนะครับผม ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะผมก็คงไม่ได้เอาลงอะไรมากมายนะครับดูแล้วมัน ไม่น่าดูนะ โอ้โหวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ครับวัดหลุดจริงๆนะครับมันไม่ใช่วันของเราจริงๆนะ ถ้าใครเคยเป็นอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้ครับผม ว่ามันเป็นยังไงครับอาการปลาหลุดทั้งวันเนี่ย โอเค วันนี้ก็นี่ครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางแรปเตอร์แล้วก็เม่นยางแคะครับเหยื่อค่ายนะบอลนะครับค่ายบอลหลัวฝากกันไว้ด้วยครับผม โอเคครับผมถึงมันจะหลุดแต่ก็ยังมี4 แต้มนะ ยังดีครับผมดีกว่าแห้วไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว ใครมาแก้ตัววันหลังนะครับผม ไปครับสวัสดีครับผม